แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่องแมนยูสไตล์ โดยสุดสัปดาห์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากด้วยคู่บิ๊กแมตช์สุดระทึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ เกมนี้ไม่ใช่แค่นัดเปิดสนาม แต่เป็นการวัดพลังของสองทีมยักษ์ใหญ่ ที่มีเป้าหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการลบฝันร้ายจากฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่อาร์เซนอลมุ่งมั่นคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี มาดูกันว่าทั้งสองทีมเตรียมตัวมาอย่างไร และอะไรคือสิ่งที่แฟนบอลต้องจับตาในเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม ต้องเจอกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ท้าทาย หลังจากจบอันดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทีมปีศาจแดงไม่อยากให้ฝันร้ายซ้ำรอย และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมั่นใจเต็มที่หลังผลงานในช่วงปรีซีซั่นคว้าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมและบอร์นมัธเสมอกับลีดส์และเอเวอร์ตัน และปิดท้ายด้วยการคว่ำฟิออเรนติน่าในการดวลจุดโทษในศึก Snapdragon Cup ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้บ่งบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมสู้สุดใจ ทีมเสริมทัพในแนวรุกด้วยการเซ็นสัญญากับเบนจามินเซสโก มาเทอุส คุนยา และไบรอัน เอมเบโม ซึ่งทั้ง สาม คนนี้อาจได้ลงประเดิมสนามในเกมพบอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามข่าวร้ายคือลิซันโดร มาร์ติเนส และนุสแซ มัสราวี จะพลาดเกมนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บทำให้แนวรับอาจเป็นจุดที่ต้องระวัง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตตายังคงเป็นทีมที่น่ากลัว หลังจากคว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม ฤดูกาลติดต่อกัน เดอะกันเนอร์สกระหายแชมป์ลีกที่รอคอยมานานถึง สอง ทศวรรษ ช่วงปรีซีซั่นของพวกเขาเริ่มต้นได้ดีในทัวร์เอเชีย ด้วยชัยชนะเหนือเอซีมิลานและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่มาสะดุดแพ้สเปอร์คู่ปรับตัวฉกาจและบิยาริอัลก่อนจะคืนฟอร์มชนะแอตเลติกบิลเบาที่เอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอลเสริมทัพอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ ด้วยการคว้าตัววิกเตอร์โยเกเรส มาตินซูบิมินดี โนนี่มาดูเอเก้ คริสเตียนมอสเกรา คริสเตียนนอกการ์ด และเกปาอาริสบาลากา ซึ่งทำให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้นในทุกตำแหน่ง ข่าวดีคือเลอันโดโทรสซาร์ดฟิตพร้อมลงสนาม ทำให้นายใหญ่ชาวสเปนมีตัวเลือกในแนวรุกที่หลากหลาย เมื่อดูจากประวัติการพบกัน สิบ นัดสุดท้าย อาร์เซนอลดูเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยสถิติ ชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ สาม อย่างไรก็ตามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่สนามที่ง่ายสำหรับเดอะกันเนอร์ส เพราะพวกเขาคว้าชัยในลีกที่นี่ได้เพียง สาม ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี นี่อาจเป็นความท้าทายใหญ่ในเกมนี้สำหรับทีมเยือน ผู้เล่นที่น่าจับตาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้ต้องยกให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดส เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาก็ร้อนแรงสุดๆ เขาคือหัวใจในเกมรุกของยูไนเต็ด ส่วนอีกคนคือแนวรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งที่เป็นเสาหลักในแนวรับ ด้วยประสบการณ์และความแข็งแกร่ง เขาจะเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดแนวรุกของอาร์เซนอล ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองของอาร์เซนอลคือเดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ตัวรับที่ครบเครื่องทั้งรุกและรับ ฤดูกาลที่แล้วเขาทำประตูได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและพร้อมสร้างปัญหาให้ยูไนเต็ดอีกครั้ง ส่วนอีกคนคือบุคโยซาก้า ปีกดาวรุ่งที่ยังคงเป็นตัวอันตรายของอาร์เซนอลด้วยสถิติมีส่วนร่วมกับประตูถึง หก ครั้งใน สิบ นัดที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาคือคนที่แฟนบอลต้องจับตา แล้วเกมนี้จะเป็นอย่างไร แมนยูไนเต็ดมีความมั่นใจจากฟอร์มปรีซีซั่นและการเสริมทัพที่น่าตื่นเต้น แต่การขาด สอง กองหลังตัวหลักอาจทำให้แนวรับเปราะบาง ในทางกลับกันอาร์เซนอลมาพร้อมทีมที่สมบูรณ์ และฟอร์มการเล่นที่มั่นคง แต่ประวัติที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอาจเป็นอุปสรรค เกมนี้มีโอกาสออกได้ทั้ง สาม หน้า ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะของเจ้าบ้าน ชัยชนะของทีมเยือน หรือผลเสมอสุดมัน เอาแหละ คุณคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลบฝันร้ายจากฤดูกาลที่แล้วได้ไหม อาร์เซนอลจะสามารถบุกมาคว้าชัยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นครั้งที่ สี่ ในรอบ ยี่สิบ ปีหรือเปล่า ผู้เล่นคนไหนจะเป็นตัวตัดสินเกมนี้ บรูโน่ ซาก้า หรืออาจเป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายมา ระหว่างเบนยามินเซสโกหรือวิกเตอร์โยเกเรส อย่าลืมติดตามเกมนี้ในวันอาทิตย์ และบอกเราความคิดของคุณในคอมเมนต์ คุณเชียร์ทีมไหน และคาดการณ์สกอร์อย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ